ขั้นตอนการจองคิว เพื่อจดทะเบียนต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ผ่าน application e-QLands ลำดับแรก เปิด application e-QLands กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน และกรอกหมายเลขโทรศัพท์ ตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ หลังจากนั้นกดปุ่มเข้าสู่ระบบ จากนั้นเลือกประเภทการจองคิว โดยเลือกจองคิวจดทะเบียนต่างสำนักงานแบบออนไลน์ เลือกสำนักงานที่ดินที่ท่านต้องการเดินทางไปดำเนินการ เลือกประเภทบุคคล เลือกประเภทคำขอจดทะเบียน เมื่อเลือกครบแล้วให้กดปุ่มถัดไป เลือกประเภทเอกสาร โดยเลือกที่เป็นโฉนดที่ดินเท่านั้น เนื่องจากปัจจุบันสามารถดำเนินการได้เฉพาะโฉนดที่ดิน จากนั้นกดปุ่มตกลง ระบุรายละเอียดโฉนดที่ดินของท่าน เลือกเขตหรืออำเภอ กรอกเลขที่เอกสารสิทธิ์ กรอกเลขที่ดิน จากนั้นกดปุ่มสีฟ้าที่มีไอคอนเครื่องหมายบวก เพื่อเพิ่มรูปภาพหลักฐานต่างๆ ระบบจะให้ท่านเลือกประเภทรูปภาพ โดยแบ่งเป็น 3 ประเภทหลักๆ 1. รูปหลักฐานที่ดิน หมายถึง รูปโฉนดที่ดิน ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง หากมีมากกว่า 10 หน้า ให้ถ่ายหน้าที่ 1 หน้าที่ 2 และหน้าสุดท้ายที่มีรายการจดทะเบียน 2. รูปข้อมูลส่วนบุคคล เช่น บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้าน ทะเบียนสมรส เอกสารการเปลี่ยนชื่อสกุล 3. รูปอื่น ๆ หากมีหลักฐานอื่น ๆ นอกเหนือจากโฉนดที่ดินและข้อมูลส่วนบุคคล ให้เลือกประเภทนี้ จากนั้นกดปุ่มตกลงเพื่อดำเนินการต่อ กดที่ไอคอนรูปกล้อง เพื่อถ่ายภาพ เมื่อถ่ายภาพเสร็จให้เพิ่มคำอธิบายภาพ เช่น โฉนดหน้าที่ 1 หากต้องการถ่ายภาพใหม่ ให้กดที่รูปภาพ ระบบจะเปิดกล้องให้ท่านถ่ายใหม่อีกครั้ง หรือหากต้องการลบรูปภาพ ให้กดที่ไอคอนถังขยะสีแดง เมื่อเพิ่มรูปภาพเสร็จแล้ว ให้กดที่เครื่องหมายย้อนกลับ หรือเครื่องหมายน้อยกว่า ที่ด้านบนมุมซ้าย เมื่อกรอกข้อมูลและเพิ่มรูปภาพหลักฐานต่างๆ เรียบร้อยแล้ว กดปุ่มถัดไปเพื่อดำเนินการต่อ เลือกวันนัดที่ท่านต้องการจองคิว โดยวันที่จัดแบ่งตามสีต่างๆ ดังนี้ สีเหลือง หมายถึงวันที่ปัจจุบัน สีเขียว หมายถึงวันที่ยังมีคิวว่าง สามารถนัดได้ สีแดง หมายถึงวันที่เลือกหรือวันนัด สีเทา หมายถึงวันที่ไม่สามารถนัดได้ เมื่อเลือกวันนัดเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มถัดไปเพื่อดำเนินการต่อ ตรวจสอบการกรอกข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วน แล้วกดปุ่มจองคิว ระบบจะให้ท่านยืนยันการจอง กดยืนยันเพื่อจองคิว เมื่อยืนยันการจองคิว ท่านจะได้รับหมายเลขอ้างอิงการจอง การจองคิวจะเสร็จสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อได้รับการยืนยันจากสำนักงานที่ดินแล้วเท่านั้น โดยท่านสามารถตรวจสอบสถานะการจองคิวได้ในหน้าหลักของ application e-QLands สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานคร และสำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครสาขาทุกสาขา ยินดีให้บริการทุกท่าน หากท่านมีข้อสงสัยประการใด สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022255758 หรือ 022240187